สบายเลย ตัวร้อนๆตลอดเลยล่ะ ใช่ <coughs> วันนี้มีความสุขมากขอบคุณของขวัญจากมามิงด้วยนะ ขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะคะ คือกำลังซ้อมเพลงเพลงที่แต่งให้ทุกคนอยู่ แต่ว่าถ้าเอามาให้ดูเยอะมันก็จะ spoil ไงทุกคนก็เลยตัดมาแค่แค่แค่นั้น ใช่ มันเป็นความลับ <coughs> เสียงแบบ <coughs> เป็นหวัดแบบแสบคอมากทุกคนแล้วก็เหมือนแบบเวลาไม่สบายเป็นหวัดมันจะแบบ มันจะบึ้งบึ้งมันจะแบบมึนๆแต่ว่า ไม่เป็นไรค่ะ เราทำได้เราทำได้นะคะ รู้สึกว่า พอจะมายี่สิบห้าปีนี้รู้สึกว่า ค่อนข้างแบบ adventure มากเจอหลายหลายอย่างสุดๆ <laughs> เพลงใหม่ความหมายดีนะคะขอบคุณค่ะแต่งให้แฟนคลับทุกคนเลย <coughs> ผู้โชคดีที่ได้ของรางวัลวันนี้นะคะ นี่ เสื้อวันเกิด แน่ๆเป็นเซอร์ไพรส์ไง เป็นเซอร์ไพรส์ให้ทุกคน ใช่ มามิงแต่มามิงรู้สึกว่าแบบค่อนข้างทึ่งกับตัวเองมากตอนที่เขียนเพลงนี้ เพราะว่า ใช้เวลาแบบ คือมันแบบมันออกมาเร็วมากทุกคนมันแบบ ตอนแรกก็แบบเออเลือกเลือกคอร์ดเลือกคอร์ดแล้วก็แล้วตอนเขียนเนื้อมันก็แบบเขียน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 แล้วมันก็แบบเอ้ยแบบชอบเอาเลยพอดีแบบมันเร็วมากมันมันไม่ต้องแบบคิดเลยว่าจะเอาคำอะไรแบบ มันก็แบบ ใส่ลงล็อกพอดีเป๊ะ ยี่สิบห้าขวบ ขอบคุณทุกคนที่ชอบนะคะ แอบกดดันมากกลัวแบบ คือตอนแรกแบบตัด วี ที อาร์ แบบมา วิดีโอรันตัดคลิปมาก็คือแบบ ตอนแรกอะมันประมาณแบบยี่สิบนาทีอะทุกคนแล้วมันก็แบบ คือกลัวว่ามันมันน่าจะยาวไปอะไรเงี้ย กลัวแบบทุกคนจะเบื่อไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบพยายามตัดแบบว่ากระให้มันกระชับขึ้น ประมาณเกือบสิบห้านาทีอยู่ <laughs> วันนี้ อยู่ในคลิปด้วย วี ที อาร์ แต่ว่า <coughs> สารภาพว่าเพิ่ง ตัด คลิปแบบเสร็จเสร็จเรียบร้อยอะ แบบที่แก้ไขอะไรเงี้ย เพิ่งทำเสร็จ เมื่อเช้านะคะ เพิ่งทำเสร็จเมื่อเช้าแล้วก็ สรุปก็คือมงกุฎแบบทำไม่ทัน ก็เลยตัด part มงกุฎออก ตบจอทีแฟนคลับสะดุ้งที <laughs> หนูขอโทษ แล้วก็เลยคิดว่า มามินก็เลยตัดสินใจแบกของไปด้วยค่ะทุกคน แบกบ้านวันนี้แบบ ของเยอะมากที่แบกไปวันนี้แบบกีตาร์สองตัว แล้วก็นู่นนี่นั่นเยอะมากๆ รู้สึกว่า แบบลงแรงกายแรงใจมากเพื่อทุกคนแล้วก็ มามิ้งทำอันนี้เสร็จทำตอนห้าโมงค่ะ ทำตอนห้าโมง ให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะแล้วตัวนี่ข้างหลังเป็นโบแบบนี้ สามารถผูกปรับได้ค่ะ นี่ นี่น่ารักไหม ทำแบบรวดเร็ว <coughs> สู้ชีวิตมากเก่งมากขอบคุณค่ะ เป็นงานที่ผลิตไวมากชิ้นในโลกถูกค่ะแบบ คุณ เอ็ม เอ็ม นะ พี่สาวคนโตแห่ง ซี จี เอ็ม จริง โอ้ยน่ารักจัง <laughs> ทางฟ้าเบ่งกล้าม ใครที่ชนไหมใครที่ชนอยู่นะ ใครที่ชนอยู่ ยี่สิบห้าแล้วก็เสียงแตกหนุ่มแล้วนะคะ คำอวยพรนะคะที่มอบให้กันแล้วก็ที่มาหากันในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณ ความ รักความอบอุ่นที่มอบให้กันเยอะๆเลย เป็นมิติใหม่ของเดี่ยวแฟนมีตเลยจริงค่ะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะ ตอนแรกที่ประกาศไปแบบหลายคนมากตอนนั้นเข้ามาแบบฮะจริงเหรออะไรอย่างงี้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ได้เลยเหมือนเวลานี้ไงทุกคนตอนเด็กๆทุกคนเคยไหมแบบเวลาถ้าเป็นวันเกิดถ้าเป็นวันเกิดเราใช่ป่ะเราจะเราจะเอาขนมไปเลี้ยงเพื่อนในห้องหรือว่าเอาเค้กไปเลี้ยงเพื่อนในห้องเวลาวันเกิด นี่ก็เหมือนกัน <laughs> ทุกคนเป็นเพื่อนในห้องเหมือนกัน นะคะขอบคุณ เอ็ม เอ็ม นะ จะไปเนี้ย ขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งนะคะ เฮ้ยจะจำ